คนของใครเปิดภาพตำรวจขี่จักรยานยนต์คุ้มกันกำนันนกหลบหนีจากที่เกิดเหตุพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เรียกตำรวจทั้ง ยี่สิบห้า นายซึ่งอยู่ในงานเลี้ยงมาสอบปากคำจนสามารถแยกได้ว่าใครช่วยเหลือทำลายหลักฐานและใครเป็นคนพาคนร้ายหนีต่อมาตำรวจออกหมายจับหกตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการทำลายหลักฐานและพาผู้ต้องหาหลบหนีจากที่เกิดเหตุขณะที่ในโลกโซเชียลแชร์ภาพกล้องวงจรปิดกันว่อนโซเชียลหลังจากที่เพจ Facebook ดาวแปดแฉกได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าหลักฐานเด็ดภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพหนึ่งในหกบุคคลที่คาดว่าจะถูกออกหมายจับขี่รถจักรยานยนต์ประกบรถยนต์ที่พาบุคคลต้องสงสัยหลบหนีออกจากบ้านหลังเกิดเหตุ ซึ่งภายหลังมารู้ว่าภาพดังกล่าวคือนาทีที่ตำรวจพากำนันนกหลบหนีโดยมีเจ้าหน้าที่ขับประกบทางด้านหลังของรถเพื่อคุ้มกันความปลอดภัยให้ด้วยซึ่งภาพดังกล่าวทำให้เกิดเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักว่าผู้ต้องหาก่อคดียิงเพื่อนร่วมอาชีพแต่ตำรวจคนดังกล่าวดันพาผู้ต้องหาหลบหนีล่าสุดพลตำรวจตรีจักรกฤษเครือสุนทรวานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมออกมาชี้แจงกล้องวงจรปิดจับภาพจากรถจักรยานยนต์ขับคุ้มกันรถของกำนันนกหลบหนีและเชื่อมโยงว่าเป็นคนของตัวเองนั้นไม่เป็นความจริงแต่เป็นตำรวจที่สนิทสนมกับกำนันนกมานานและอยู่ที่งานเลี้ยง ขอขอบคุณสยามนิวส์